ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ที่บ้านสวน นี่ครับผม
นี่เรียบร้อย
มากันสามคน วันนี้ได้เจอ ยูทูบเบอร์ดังนะครับของเกาหลีคุณ จองและคอนแลน นะครับ ผู้คนก็มา เขามาถ่ายคลิปที่บ้านไร่ครับดูแล้ว ผู้คนรู้จักครับ แล้วครับ คุณจองคอนแลนด์ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ พอดีนี่ครับมาซื้อกาแฟ โนส้ม ที่บ้านสวน นี่ครับผม
นี่เรียบร้อย
มากันสามคน
บอกว่า